คนนี้แล้วจะเงินบ่มี
จะกินข้าวด้วยเนาะบ่มีเงินซื้อ โอ้จะแซ่บให้ไงดีเบิ่ง กะสบายดีสบายดีเบิดทุกคนเนาะโดยมื้อนี้น้องแพรกะอยู่แคมป์ของแขวงสะหวันนะเขตทางหลังก็เป็นน้ำคลองโดยน้องแพรย่างมาหลินแคมป์คลองกะสิใกล้ๆจากเรือนน้องแพรแหน่โดย น้องแพร อยากมาหลินเนาะ มาหลินแคมป์คลองตอนสี แลงๆยังบ่มีคนเลยเพราะว่าอากาศยังแดดๆอยู่ โดย ป้าที่ท้องร้อนแฮงอีหลีร้อนอ้าว โอ้ บรรยากาศตอนสีแลงๆโอ้แถวฝั่งไทย ทางหน้าก็เป็นแถวดินแดงแล้วก็ ย่างเข้าไปเทิงขึ้นไปเทิงอีกก็สิเป็นโรงหมอแขวงโดย โรงหมอแขวงสะหวันนะเขตนั่นนี่ก็ หมู่ของน้องแพรว มากับน้องสาธิตนำแต่ว่าตอนนี้น้องสาธิต ไปไสก็บ่ฮู้โอ้ผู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 ้ อยู่หลุมผู้น้องสาธิตลงไปล้างตีนว่าได้ยินอยู่ ไปนั่งอยู่พู้นผู้ ยังบ่มีไผมาแต่มีคนมาอยู่โดยแต่ว่าน้อยเดียวเนาะ โดย น้ำคลองเมืองลาวแขวงสะหวันนะเขต บูสิไปหลินไสซ้ำ น้องแพรย่างมาแต่ เฮือนน้องแพรพู้ จนฮอด แคมป์ของ แถวโรงหมอแขวงไกลจากเฮือนน้องแพรว หลายอยู่ วิวสวยงามพู้น้องอาทิตย์ น้องอาทิตย์ โอ้ ใช่ไหมน้องมาล้างตีน ค่ำๆแล้วเพิ่นสิมานั่งในอันตั้งนี่เต็มหมดเลย โดย อ๋อน้องแพรวเห็นยังอะนะ เดี๋ยวสิลงไปหาน้องอ่ำ สาธิตน้องอาทิตย์ก่อนโดย น้องแพรวก็อยากมาหลินคือหมู่เนาะโดยสีแดงๆแบบนี้ โดนได้มาเถื่อแต่ว่ามาก็ได้ย่างมาเองโดยถ้าอยากมาหลินก็ย่างมา น้องอาทิตย์นั่งอยู่พู้ ว้าวิว สวยงาม ไปน้องแพรสิพาลงไปเบิ่ง น้ำขึ้นบ่ ฮึบฮึบฮึบ ว้านี่ อ๋อ ซับอยู่นี่แค่หากระยังมาอย่างมันพี่ น้ำแคมของขึ้นน้อยหนึ่งโดยพอดีเพียงอัน ที่จริงนี่เขาได้นี่ต้องลงไปอีกเลยเนาะ แต่ว่าอันนี้น้ำขึ้น ป้า บรรยากาศสีแดงๆเป็นประมาณอ่า สองโมงสามสิบเอ็ดนาทีโดย สันเทิง แคมของเมืองลาว พูนให้บุกอะพญานาค โดย ถ้าเบิ่งตอนสีแดงๆพุ่นแหละเด้อคนหนาสิหลายโดยคน เดี๋ยวสิถ่ายให้เบิ่ง
สวัสดี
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 อันนี้มันเช้าแดดโดย ป้าป้าอาลุงลุงเพิ่นก็มานั่งท่าให้แดดบด อันนี้หนทาง โดย เอาไปพบพ้อกันตอนอ่ำคนหลายๆตอนผมผู้เด้อโดยน้องแพรสิพาเลาะฮอดผู้กลับไปกลับมาเลยโดยพาเลาะเบิ่งแคมของสะหวันนะเขต ทางถูกกับพังไทยโดย ไปพบพ้อกันอยู่ผู้เด้อตอนคนหลายๆห่มๆผู้ โดยตอนนี้ก็ตะเวนตกดินแล้วผู้คนเริ่มมาหลายแล้วผู้ทางผู้ โดยน้องแพรมานั่งหลินนั่นนี่ก่อน น้องสาธิต ว้า หากะสิมาห่มเป็นเวลาสี่โมงสี่สิบห้านาทีนี่ติ ว้าที่เดียว คนทางผู้หลายๆเนาะ จังไหนสิย่างไป โดยเดี๋ยวอีกจะหน่อยน้องแพรสิอ่าถ่ายไปจนสุดฮอดอัน พญานาคพู้เด้อโดย เดี๋ยวน้องแพรสิพา ผู้หมู่น้องแพรกะ เพิ่นว่าลงไปล้างตีนว่ะ คนยังบ่ค่อยหลายปานใดคนหากะกำลังสิเริ่มมา เดี๋ยวน้องแพรสิถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งเด้อโดย โดยตอนนี้คนกะ เริ่มมาหลายเนาะทางนี้ครับ บ่ค่อยมีเนาะนี่เนาะ แบบว่า แป้นหาสิไปเบิ่งทางพูหาเลาะเบิ่ง แคมของแข้งสะหวันนะเขต อยู่อยู่ ป้าสายน้ำน้ำขึ้นเนาะนี่เนาะ ฝั่งไทยโคตรงาม สวย ผู้ย่างไปฮอดอำพญานาคพู้เดี๋ยวใส่เบิ่งบรรยากาศสีแลงๆอยู่แคมป์ของแขวงสะหวันนะเขต สวยงามส่ำใดโดยโอ้ลุงอาอาป้าป้าเพิ่นก็มาถ่ายรูปคือกันเนาะโดยว้าวเป็นเครื่องหลิ้นเครื่องหัดกายโดยเครื่องออกกำลังกายแล้วก็แถวพู้นก็สิเป็นแบบว่าหมากสไลเดอร์ของเด็กน้อยอีกภายหนึ่งโดยเพิ่นมานั่งสูบบรรยากาศเย็นเย็นเนาะโดยตอนนี้คนก็โอ้ตกใจเบิดคนก็เริ่มมาหลายเนาะโหยั่วๆเลย เดี๋ยวค่ำกว่านี้เพิ่นสิเปิดเพลงแหละย้านมันรบกวนโดยแบบว่าเข้ากล้องแหละมันเสียงดังสิอาจสิบ่ได้ยินเสียงน้องแพรวโดยเพราะว่าน้องแพรวก็บ่ได้มีไมค์เนาะโอ้โอ้ลาวเจริญก็อยู่พู้นเป็นบ่อนท่องเที่ยวอีกบ่อนหนึ่งโดยลองเข้าไปเบิ่งลาวเจริญบ่เข้าไปหาเลาะแถวน่ะบ่มีเงินก็เลาะนะป้าคนหลายๆอันนี้ก็เป็นบ่อนหลิ้นของเด็กน้อยโดยผู้ใหญ่เกินกะมานั่งชมวิวแคมป์ของเมืองลาวแขวงสะหวันนะเขต
ยังขึ้นก็สิไป
บ่ย่างฮอดอันแถวบ่อนพญานาคจั่งมาก็ได้แหละจั่งออกมาอันนี้ก็ได้เฮ็ดถ่ายนี่นี่โดยป้าเป็นตาอยากหลิ้นเป็นตาอยากม่วนเนาะอันนี้คือกำลังสูบบอลอันนะเด็กน้อยมาหลิ้นเนาะเดี๋ยวน้องแพรวสิพาไปเบิ่งไปเลาะ
แจ้ง
ลาวเจริญน้องแพรวไปเลาะซื้อดอกน้องแพรวบ่มีเงินหยังสิซื้อกินเลย ย่างมากับน้องสติแล้วก็หมู่หมู่เนาะ สามคนโดย ว่า แต่หมู่หมู่ย่างมานำกัน โดยน้องแพรสีไปเลาะเบิ่งแถวราชเจริญเนาะ ว้า โอ้ ไปขายเสื้อผ้ามันจะเสื้อผ้างามๆ มื้อนี้น้องแพรบ่ได้ไปหาหน่อไม้หาจิหลอเด้อโดย หมู่น้องแพรซ้อนชวนมาเลาะเนาะแล้วก็ มาเลาะกะน้องแพรก็อยากมาอยู่อยากมาแต่โดนโดย แต่ว่าแบบ มันบ่มีเวลามาโดย อันนี้ก็คือเวลาแล้วเนาะ ก็ย่างมาคือเก่าโดยย่างมา ดินใกล้จะขึ้นน้องแพรวหลาย หลายหลายเติบเลยเมื่อยหนึ่ง คำๆหน่อยหนึ่งน้องแพรวจังเมื่อน้องแพรว นี่ ไผดอกคาเมื่อบ่ค่อยแดดตอนน้องแพรวมาน้องแพรวมาบ่ายโมงแดดแห้งอีหลี โดยโดยเอาไปพ้อกันอยู่แถวลาวเจริญพู้นเด้อโดย ว่ามันสิเป็นแบบใดท่องเที่ยวเมืองลาว โอ้มีบุญมีงานเนาะโดยผู้ทางหน้าเป็นลาวเจริญเด้อโดย ร้านสัตว์หมกปองหมกปุ้งเนาะร้านขายเครื่องเพิ่นก็มีหลายอย่าง เออ โอ้
คนนี้เราจะเดินบ่มี
อยากกินข้าวเด้เนาะบ่มีเงินซื้อโอ้จะแซ่บให้ไงดีเบิ่งไหม โอ้ฟ้าจะแซ่บให้ไงดี ได้แต่ป้าขาวทางนี้เลยบ่ โอ้เพิ่น ขายเครื่องต่างๆเลย มีหลาย ขาย สัตว์หมักป่องหมักปุ้งก็มีขายเครื่องพวกฮอนดอกฮอนดอก โดยผู้ หลายอย่างนะ พี่ย่างเขาทางนี้เลยก็ได้สิไปเบิ่งไปลาวเจริญ โอ้ นี่นะ นี่นะเนาะถ่ายรูปเนาะ
เจ้าเจ้า
สามพัน ถ่ายรูปเดสื่อป้ายลาวเจริญคนยังบ่ค่อยมาหลายเนาะยังบ่ได้คำ โอ้บรรยากาศ อ้า คนยังบ่ได้หลาย ป้าน้องแพรวกะ อยู่ อันนี้ สวยแฮงอื้อหือเพิ่นขายลูกสาวลูกชิ้นตาแซ่บ แต่ว่ามาเลาะซื่อๆโดยบ่มีเงินซื้อกินโอ้ โดนๆเผื่อสิได้โอกาสมาย่างแบบหมู่เนาะโดย มีเสียงรบกวนหยังน้องแพรวก็ขอโทษเด้อโดยเพราะว่าเพิ่นเปิดเพลงเนาะ โดยโดยสุดเท่านี้แหละ ทางที่น้องแพรวย่างมา พี่ย่างออกทางพี่เลย นี่ก็เป็นบ่อนของหลินอิหยัง อยากดีเนาะ บ่มีเงิน อ้าปุ๊ อันนี้ น่าสิเป็นร้านแบบอัน ร้านแบบคาราโอเกะเนาะแบบว่าถ้าสมมุติแบบมีข้าวขาดแหละมาดีดกีตาร์อยู่ในนี้ แต่เพิ่นก็เลยนั่งในนี้ <laughs> บ่รู้คือกันบ่เคยมา ว้า โดยโดย สาเจ้า โดยสำหรับคลิปนี้น้องแพรก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้แหละเด้อโดยน้องแพรก็รีวิวให้เบิ่งได้แต่ส่ำนี้โดยเพราะว่า มันยังมีหลายอยู่ดอกโดยแต่ว่าชั่วโมงมันอาจสิโดนเกินไปเนาะ น้องแพรก็บ่มีเงินเติมเน็ตเติมบัตรโดย เอาสำหรับคลิปนี้น้องแพรก็ขอตัวลาไปก่อนเด้อขอให้ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งน้องแพรจงมีสุขภาพเข้มแข็งร่ำรวยกว่าเก่าเด้อโดยขอกล่าวคำว่าสบายดีบ๊ายบาย